สิ่งที่เราทำในเบื้องหลังที่ผ่านมามีโอกาสที่จะเกิดโชคเกิดลาภเป็นดอกเป็นผลเกิดความสำเร็จ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ คุณกำลังอยู่ในช่อง
โห
โหรา
โหราวิวัฒน์
ราวิวัฒน์
สวัสดีค่ะอาจารย์ศรีค่ะ
อาจารย์เบญจาค่ะ
อาจารย์จมื่นครับ
การทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายภาพรวมของชาวราศีมีนค่ะ
ราศีมีน
ถ้าหากท่านที่รับชมอยู่อยากทราบดวงชะตาแบบเจาะลึก
ครับ
สามารถติดต่อแอดมินตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ครับผม
โหราวิวัฒน์เราค่ะ แนะนำเลยว่าคลิปนี้ทุกท่านไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่าเป็น 3 เรื่องที่ต้องรู้ครึ่งปีหลัง รู้แล้วจะปังแน่นอนของชาวราศี
มีน
มีนค่ะ
สำหรับชาวราศีมีนนะครับคือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคมนะครับถึงวันที่ 12 เมษายนครับผม
ชาวราศีมีนในครึ่งปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคสำหรับชาวราศีมีนนะคะครึ่งปีที่ผ่านมาอาจารย์ศรีมองว่า <coughs> ชาวราศีมีนนะคะมีโชคมีลาภเป็นบางช่วงนะคะแต่ว่าพอ อีกช่วงหนึ่งก็กลายเป็นว่าสิ่งที่เคยมีเคยได้น่ะมันหดหายไปก็แสดงว่าเกิดการปรับเปลี่ยนนะคะถามว่าดี 100% ก็ไม่ใช่แต่แย่ก็ไม่เชิงเพราะฉะนั้นมันอยู่ในโหมดของการปรับตัวปรับเปลี่ยนนะคะถ้าให้อาจารย์ศรีมองก็อยู่ในช่วงเกรดกลางๆนะคะพอไปได้นะคะไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่นะคะอันนี้คือราศีมีนเนาะ
ก็ ที่ผ่าน
ถาม
มาการปรับตัวบางอย่างของชาวราศีมีนบางท่าน อาจจะเคยทำอะไรลุยได้เต็มที่ลุยอย่างเต็มที่ action ได้เต็มที่อาจจะต้อง
อ๋อ
fade มาถอยมาเป็นคนเบื้องหลังบ้างคอย
ใช่
อืม
control คอยเป็นทีมงานอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะครับเพราะว่า
ใช่ค่ะ
บางอย่างมันทำแล้วมันตันมันสุดต้องพิจารณาแล้วถอยออกมาแล้วค่อยๆเริ่มใหม่
ใช่
ครับ
เคยมีโชคมีลาภก็อาจจะไปสะดุดนะคะก็ต้องปรับเปลี่ยนหรือออกมายืนมองก่อนเอ้ยตอนนี้ลงทุนไม่ได้แล้วนะซึ่งก่อนหน้านี้ลงทุนได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะถึงบอกว่ามันเป็นช่วงกลางๆเนาะนะคะ
อืม อืม ครับ อืม ฮะ
ใช่ในส่วนของการงานก็คืออะไรที่เคยได้อาจจะไม่ได้แบบเดิมแต่ก็ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่แย่กว่าเดิม
อืม
เพียงแต่ปรับเปลี่ยนรูปแบบ ปรับเปลี่ยนรูปแบบของรายได้ ปรับเปลี่ยนรูปแบบของเงินรายรับที่เราเคยได้ประมาณนั้นค่ะ
อืม อืม
ใช่ค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับครึ่งปีที่ผ่านมานะครับชาวราศีมีนตรงตามนี้บ้างไหมคอมเมนต์มาบอกกันฮะ
คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปได้นะคะ
ครับ
สำหรับ 3 เรื่องของชาวราศีมีนค่ะ ที่จะต้องรู้ในครึ่งปีหลังรู้แล้วชาวราศีมีนจะปังอย่างแน่นอน
อือฮึ
ถ้ารู้และเตรียมตัวทันกับเราโหราวิวัฒน์นะคะ ปังอย่างแน่นอน เรื่องแรกค่ะ เรื่องอสังหาริมทรัพย์
นะ
ใครจะซื้อจะขายนี่จะต้อง
ครับ ต้องถามคนนี้เลย
ฟัง
เป็น
จะต้องฟังอาจารย์ศรีเลย
ใช่ค่ะชาวราศีมีนนะอาจารย์ศรีมองเป็นข่าวดีของคุณนะคะ
<laughs>
ในช่วงจังหวะของคุณเนี่ยไม่ว่าจะช่วงครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังคุณมีโอกาสนะคะในเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยได้ตลอดหมายถึงอะไรคุณมีโอกาสซื้อนะคุณมีโอกาสขายคุณมีโอกาสเป็นตัวกลางนะคะติดต่อซื้อขายนะคะหรือแม้กระทั่งอันนี้ไม่มีใครอยากได้เนาะ มรดกนะหลักทรัพย์เนี่ยคุณมีโอกาสได้ตรงนี้ตลอดเลยเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์ใหญ่ๆนะคะและสินทรัพย์ใหญ่ๆเป็นจำนวนเงินโชคลาภมหาศาลเพราะงั้นหรือแม้แต่บางคนเนี่ยไปได้ลงทุนอะไรบางอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนแล้วกลายเป็นเงินหรือโชคลาภที่ต่อเนื่องยาวๆอันนี้อาจารย์เคยเห็นในดวงลูกค้าของอาจารย์เป็นแบบนี้จริงๆเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นช่วงที่ถือว่าดีมากนะทีนี้เราจะมามองว่าครึ่งปีหลังตั้งแต่กรกฎาเป็นยังไงบ้างนะคะก็คือคุณมีโอกาสที่อาจารย์บอกแต่ช่วงเวลาเนี่ยอาจารย์จะบอกละเอียดนะคะถ้าเกิดว่าคุณอยากซื้อหรือมีช่วงเวลาที่แบบว่าลำบากนะคะหรือมีเงินแต่เสียเงินไปเพื่อได้หลักทรัพย์มาช่วงไหนก็คือประมาณช่วงกรกฎาสิงหากันยาช่วง3เดือนนี้คุณมีโอกาสได้ซื้อหรือได้หลักทรัพย์ใหญ่ๆนะคะ
อือฮึ อืม
บางท่านอย่างที่บอกเนาะอาจจะซื้อเองหรืออาจจะได้มรดกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะช่วงขายหรือว่าเฮ้ยคุณอยากขายนะคะอยากได้เงินมาแทนอะไรเงี้ยก็จะประมาณช่วงกันยาหรือตุลาช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ขายหรือว่ามีเกณฑ์เสียทรัพย์เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะอยากขายอยากอะไรที่มีหลักทรัพย์อยู่แล้วแต่ว่ามันมีเหตุจำเป็นของต้องใช้เงินเนาะเพราะเราไม่สามารถจะเอาตรงนั้นไว้ได้ก็แนะนำนะคะช่วงประมาณกันยาตุลาเนี่ยเป็นช่วงที่ดีที่สุดของคุณนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ส่วนนะคะเรื่องราคาการต่อรองหรือดวงของใครนะคะจะขายได้ราคาอะไรยังไงแค่ไหนอันนั้นแล้วแต่บุคคลนะเฉพาะนะคะเพราะงั้นไม่สามารถจะกะเกณฑ์ได้เพราะว่าเรื่องราคาเนี่ยเป็นเรื่องที่ต่อรองกันนะคะคุณพอใจจะขายเท่าไหร่นะคะคุณพอใจจะซื้อเท่าไหร่นั้นเป็นเรื่องที่เป็นการตกลงกันเพราะนั้นอันนี้เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลแต่ละคนก็ไปพิจารณากันเองแต่อย่างที่อาจารย์ศรีบอกเนาะมีเกณฑ์ ได้หลักทรัพย์ได้ขายได้ซื้อผันแปรมาเป็นเงินเป็นโชคเป็นลาภนั่นแหละค่ะของเรื่องที่หนึ่งก็คืออสังหาริมทรัพย์สำหรับของชาวราศีมีนเนาะนะคะ
อือฮึ โอเค นี่คือเรื่องแรก
เรื่องแรก
ส่วนเรื่องที่2ของชาวราศีมีนค่ะ
ครับ
การเปลี่ยนแปลงเรื่องงานในช่วงครึ่งปีหลัง
การเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานนะครับโดยเฉพาะ งานที่หวัง งานที่รอ
อืม
งานที่คอย หรืองานที่ทำทิ้งไว้นานแล้ว เอากลับมาปัดฝุ่น ย้อนกลับมาได้ทำนะครับมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานประเภทนี้ โดยเฉพาะที่เด่นๆที่สุดเลยก็คืออะไรที่เกี่ยวกับทรัพย์สินที่อาจารย์ศรีว่าไปนะครับกับงานเก่าๆงานเดิมๆหน้าที่เดิมๆสิ่งที่เราเคยรับผิดชอบ
อืม อืม
มีโอกาสที่ จะต้อง ถูกวางตัวหรือว่าถูกโยกให้กลับไปรับผิดชอบหรือหน้าที่เดิมที่เราเคยรับผิดชอบ
อืม
นะครับโดยเฉพาะชาวราศีมีนที่ทำงานประจำมีโอกาสที่จะถูกโยกถูกปรับให้ไปรับงานหรือว่ารับหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบ
อืม
อืม
เป็น2กรณีคือ1ถูกโยกกลับไปตำแหน่งเดิมกับ2ไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยก็ต้องทำ ไอ้ของงานเก่าที่เราเคยทำอาจจะต้องไปแบบเฉพาะกิจ
อืม
อืม
ยืนสองขา
โอตาเทน
อาจจะต้องเหนื่อย
อืม
มากหน่อยประมาณนี้แต่ มันก็จะเป็นผลดีในอนาคตในเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของการประเมินเรื่องผลงานปลายปีหรืออะไรก็ว่าไปนะครับมันจะเป็นผลดีในเรื่องแบบนั้น
อืม ดีภายหลัง
ส่วนใครที่ทำเป็นเบื้องหลังมาก่อนหน้านี้
อืม
นะครับมีโอกาสที่จะได้ กลับไปข้างหน้า
อืม
สิ่งที่เราทำในเบื้องหลังที่ผ่านมามีโอกาสที่จะเกิด โชคเกิดลาภเป็นดอกเป็นผลเกิดความสำเร็จ แล้วได้กลับไป action ได้เต็มที่
อื
มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะช่วงหลังเดือนตุลาไปแล้วนะครับชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะเอาง่ายๆถ้าสมมตินะฮะสมมติว่าชาวราศีมีน
ม
ผมสมมติว่าเป็นดาราแล้วกัน
อืม
เป็นดาราช่วงครึ่งปีแรกอาจจะถอยตัวเองออกมาอยู่เบื้องหลังเป็นฝ่ายจัดการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเป็นผู้ช่วยหรืออะไรสักอย่างแต่พอครึ่งปีหลังมีโอกาสที่จะได้กลับไปอยู่ฉากหน้าไปอยู่กับแสงกับสีเหมือนเดิม
อืม
นะฮะแล้วมีโอกาสที่จะปังกว่าเดิมด้วยช่วงปลายปีนะครับ
อืม อืม สำหรับเรื่องที่3ของชาวราศีมีนนะคะ
ครับ
เป็นเรื่องที่เรียกว่าก็ต้องระวัง
อืม
ของชาวราศีมีนนั่นก็คือเรื่องลักซ้อนนั่นเองค่ะ
อืม
อาจารย์ศรีนะคะก็ได้บอกเรื่องอสังหาริมทรัพย์ไปแล้วอาจารย์จมื่นได้บอกเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานไปแล้วแต่มันจะมีเรื่องที่สัมพันธ์กับเรื่องงานด้วยนั่นก็คือเรื่องความรักสำหรับชาวราศีมีนนะคะใครที่กำลังรับชมเราอยู่แล้วมีความรักเกิดในที่ทำงานหรือ
อืม
มีรักใหม่ๆในที่ทำงานหรือกำลังคบหาดูใจกับใคร หรืออีกหรือหนึ่งคือกำลังเล็งใครไว้ในที่ทำงานนะคะมีเกณฑ์ที่จะ คนคนนั้นเองหนึ่งเขามีคนคุยอยู่แล้วสองเขาอาจจะเล็งใครไว้แล้วเราก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งหรือสามท้ายที่สุดเลยคือเขามีครอบครัวของเขาอยู่แล้วแล้วเราเนี่ยเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องนะคะทำให้เกิดปัญหาทำให้เกิด ความไม่สบายใจมันก็ส่งผลไปในเรื่องอารมณ์ที่จะมาทำงานด้วยโดยเฉพาะคนที่ทำงานในฝ่ายเดียวกันคนที่ทำงานที่จะต้องสัมพันธ์กันเกี่ยวข้องกันนะคะถ้าคุณมีความสัมพันธ์เรื่องของความรักเรารู้อยู่แล้วว่าคุณกำลัง จะไปตกอยู่ในสภาวะรักสามเศร้าเรา3คนเนี่ยแนะนำนะคะว่าอย่าเพิ่งถลำไปไกลแล้วก็ห่างออกมาจะดีกว่านะคะเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะไปส่งผลกับเรื่องงานของคุณด้วยค่ะ
ความหมายของน้องแอนคือ ชาวราศีมีนในครึ่งปีหลัง มีโอกาสที่จะไปประสบพบเจอกับปัญหาเรื่องมือที่3หรือบุคคลที่3เกี่ยวกับเรื่องงานถูกต้องไหม
ถูกค่ะ
โอเคก็ทำไมเราโดนมือที่3เราก็ไปเป็นมือที่3เขา
ใช
นะเพราะฉะนั้นการที่จะไปเล่นๆหรือว่าทีเล่นทีจริงกับใครก็ตามในเรื่องงานหรือว่าในที่ทำงาน
่
มีโอกาส เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะชาวราศีมีนที่มีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วก็ให้รู้ตัวรู้ตนแล้วก็หักห้ามใจระมัดระวังเรื่องพวกนี้
ในมุมของคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ต้องระวังเหมือนกันไม่ใช่ฝั่งที่โสดต้องระวังอย่างเดียวนะคะ
ใช่ ก็ต้องระวัง เพราะว่า บางทีเราระวังตัว เราระวังตัวแล้วระวังตัวแล้วแต่ใช่ว่าอีกฝ่ายหนึ่ง จะระวังเหมือนเรา เราไม่เล่นด้วยใช่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่พยายามเล่นกับเราบางทีก็ต้องระมัดระวังนะฮะ
อ๋อ ไม่รู้ว่าในช่วงที่เราปล่อยคลิปไปมันจะยังมีละครเรื่องกระเช้าสีดาอยู่หรือเปล่า เพราะว่าในเรื่องกระเช้าสีดาเนี่ยคุณลือเนี่ยระวังตัวแล้วแต่สุดท้ายก็ทนความยั่วยวนของลำนำไม่ไหวนะคะ ถ้าใครดูละครเรื่องนี้ก็อารมณ์ประมาณนั้นเลย
แต่แค่อยากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ อารมณ์ที่มันจะเกิดเนี่ยเหมือนหมาหยอกไก่อะเหมือนหมาหยอกไก่อะเราก็แค่เล่นๆไม่ได้คิดอะไรตัวเราเองอาจจะไม่ได้คิดอะไร แต่ใครจะไปรู้ว่าไก่มันก็อยากให้หมาขย้ำเหมือนกัน
ไก่มันร้าย
ไก่มันร้าย สายตามาปากมาทีนะ
เข้ากันดีๆ
ก็สำหรับชาวราศีมีน 3 เรื่องที่คุณต้องรู้แอนขอสรุปอีกสัก
ครับ
ทีหนึ่งก็คือเรื่องแรกอสังหาริมทรัพย์ค่ะใครจะซื้อจะขายฟังรายละเอียดไปแล้วนะคะส่วนเรื่องที่2การเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานคุณจะได้กลับไปรับผิดชอบอะไรเก่าๆและเรื่องที่3ลักซ้อนในที่ทำงานต้องระมัดระวังให้ดีนะคะก็ฝากติดตามเพจโหราวิวัฒน์ช่อง
ครับ
YouTube โหราวิวัฒน์ถ้าคุณไม่อยากพลาดดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์หรือว่าราศีที่มีโชคให้กดติดตามโหราวิวัฒน์ไว้เลยนะคะแล้วก็ขอฝากดวงรายเดือน สิงหาคมไว้ด้วย
ครับ หรือถ้า ท่านใดที่ชมเราอยู่แล้วยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับท่านส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของท่านมาช่องทางใดก็ได้ที่สามารถติดต่อเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube คอมเมนต์ใน YouTube
Facebook
Facebook Line แอด
ค่ะ
นะครับช่องทางใดก็ได้ส่งมาแล้วก็ทีมงานเราจะผูกดวงวางลัคนากลับไปให้นะครับ
ได้ค่ะหรือว่าถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อช่องทางที่เร็วที่สุดเราแนะนำเป็นช่องทาง
ครับ ครับ
LINE แอดนะคะ
ครับผม
ติดต่อสอบถามแอดมินเรามาได้เลยค่ะ
สำหรับอาจารย์ศรีนะคะก็จะอวยพรชาวลัคนาราศีมีนนะคะขอให้คุณประสบผลสำเร็จในเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะไม่ว่าคุณจะอยากซื้ออยากขายนะคะหรือแม้แต่เป็นตัวกลางติดต่อก็แล้วแต่นะคะขอให้ประสบผลสำเร็จมีเงินมีโชคลาภใหญ่ๆตามที่ต้องการนะคะ
ครับ ครับ อืม
ขออวยพรชาวราศีมีนนะคะ ถ้ารักชอบพอใครก็ให้สมหวังดังใจ อย่าได้ไปเจอหรือไปเป็นมือที่3ของใครนะคะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนค่ะ
อืม ครับ ก็ชาวราศีมีนทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่เปลี่ยนแปลงก็ตามนะครับขอให้ปังครับ
วันนี้เราฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านโชคดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ